ไปอู่ต่อเรือไม่ได้เรือ ก็ต้องไปที่บ้านตัวเอง ขอเรือมานะครับ ไปที่เอสเตทเวอร์ตี้ในจีนัว คุณพ่อ มีบางอย่างที่ฉันต้องการค่ะ อ๋อ เขาคือคุณพ่อ <laughs> จูเลียเวตตี้ จูริโอเวตตี้ อะ ว่าไงที่รัก บอกฉันมา ฉันจะซื้อให้คุณทุกสิ่งเลย ตราบเท่าที่ลูก มันไม่แพงเกินไปอะนะ โอ้ พ่อจะไม่ซื้อมันให้ฉันหรอก เพราะว่าเป็นบางสิ่ง ที่คุณมีอยู่แล้วนะ ฮะ บางสิ่งที่ฉันมีเหรอ ดีเลย แล้วลูกอยากได้อะไรเหรอ ลูกรัก ฮิฮิฮิ คุณก็รู้ คุณก็เห็น ฉันต้องการเรือค่ะ เรือเหรอ ลูกจะไปทำอะไรกับเรือล่ะลูก คุณก็รู้นะ คุณพ่อ ลูกกำลังจะออกผจญภัย ลูกต้องการจะเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ และตามหามิสเตอร์พีโต้ <laughs> อย่างโง่ไปเลย ลูกรัก อย่างไรก็ตาม ถ้าลูกมีเรือแล้วลูก จะไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไรนะ ลูกเคยควบคุมมันค่ะ คุณก็สอนฉันด้วยตัวคุณเอง มันยังไม่เพียงพอ ลูกยังไม่สามารถเป็นกัปตันได้ ถ้าลูกยังไม่มีประสบการณ์และความรู้ที่เพียงพอ และสำคัญก็คือลูกยังไม่มี skill ที่จำเป็น แต่พ่อแน่ใจว่า ไม่มีกะลาสีคนไหนหรอกที่อยากทำงานกับลูก <laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลย ดูถูกลูกตัวเองละ ว่าลูก กะลาสีไม่อยากทำงานกับลูกเหรอคะ อ่ารู้แล้วล่ะในใจต้องเป็น โทนิโอแน่เลย คุณเห็นไหม มันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ อ่าลูกเมลินดาเขาบอกว่า ลูกทำมันค่ะ นั้น ลูกจะนำ บางคนที่ทำงานกับลูกมา คุณพ่อต้องให้เรือลูกนะอืม โอ้มารินดา ลูก ไม่รู้หรอกว่าสถานที่ที่ลูกจะต้อง ออกไปผจญภัยเนี่ยเป็นยังไงอ่ะ อะไรก็ตามดีละ พ่อสัญญาว่าจะให้เรือลูกถ้าลูกสามารถนำ บางคนที่ ทำงานกับลูกมาได้ โอ้ ลูกรับ ข้อตกลงคุณพ่อค่ะ โอเค มารินดาก็ออกประตูแล้วก็รีบออกไปทันที อ่านี่คุณแม่เขาเหรอ โอ้ โจฮันน่า ดีเลย หล่อนกำลังไปแล้วที่รัก และคุณแน่ใจว่า มันต้องเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่าน่ะ จูริโอวอตตี้พ่อเขาก็บอกว่า ไม่ต้องกังวล คิดหรือว่าจะมีกะลาสี คนไหนที่อยากจะเสี่ยงอันตรายชีวิตกับเมลินดา <laughs> ฉันก็คิดว่าคุณ คิดถูกนะแต่ว่า หล่อนดูเหมือน จะมีอะไรอยู่ในใจสำหรับบางเหตุผลนะ เออ
I'm glad I could be of help.
เราไปโรงแรมเมืองจีนัวครับ โทนิโอ ฉันจะได้เรือแล้ว มาทำงานกับฉัน เหมือนที่คุณสัญญาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอะไรนะ คุณได้เรือหรือยังไงล่ะ มันไม่สำคัญหรอก ตามฉันมา เริ่มวันนี้เลย คุณจะได้เป็น First Mate คนแรกของฉันเออ แล้วเป็นไปไม่ได้นะ อ๋อ มาตินดาว่ายังไง มาตินดา มันเป็นความจริงเหรอ แน่นอน อ๋อ ยินดีด้วยนะเทอริโอ ดูเหมือนว่าคุณจะพบงานแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณไม่สามารถ มันเล่นเรื่องอย่างนี้นะ มันจริงจังเลยนะ ก็ดีแล้วนี่ จะได้ ออกเตรียมตัวกัน คุณนั่งอยู่ตรงนี้มันก็ ไม่ได้มีเรื่องอะไรดีเกิดขึ้นหรอก อ่า ก็บอกว่ามาติด้าก็พูดถูกแล้วนะ เชื่อฉันเถอะ เทริโอ ก็ต้อง เริ่มต้นผจญภัยของพวกเรากัน เออ เทริโอก็ว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องมาทำงานกับ Miranda เนี่ย มาเหอะ เทริโอ ไปกัน
I would gladly join your company.
โอ้ ได้แล้ว ระดับปีนะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ Miranda อยากจะให้ฉันไป จ่ายฉันก่อนที่จะไปเยี่ยมชน ออกเรือ ก่อนที่จะออกเรือไหม อ่า โอเค เราก็ไปที่บ้านตัวเองนะครับ เวตตี้เอสเตท ฉันกลับมาแล้วค่ะพ่อ พบใครบางคนมากับฉันด้วย เอาล่ะ มอบเรือตามที่คุณสัญญานะคะ อะไรนะ เกิดโลกที่มันติงตองอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ เทริโอ คุณจะช่วยงาน Miranda เหรอ บอกฉัน หล่อน มี ทริคอะไรที่ ชักนำให้คุณมาที่นี่ได้เนี่ย เออ <laughs> เขาก็ตาแหลมเลยนะ โอ้ คุณพ่อ มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ผมได้โปรด ให้เรือฉันนะคะ คุณก็บอกฉันเสมอว่า พ่อค้าของเมืองจีนัวเนี่ย ต้องทำตามสัญญา เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณบอกฉันหรือเปล่าเนี่ย เงียบก่อนนะ เอาละคุณพ่อ ต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ อ่า คุณแม่ว่ายังไง ที่รัก ดูเหมือนว่าคุณต้องเสียเรือแล้วล่ะ <laughs> ฉันคิดว่า ไม่มีอะไรจะต้องมา บีบทำอะไรกับลูกแล้วหรอก Miranda พ่อไม่รู้ว่าสถานที่ลูกจะไปนั้นเป็นยังไงนะ มันมีบางสิ่งที่อยากจะพูดไหมคะที่รัก ไม่ละ ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว โอ้ เอาละ ฉันก็ตกลงตามที่ฉันพูดไว้นะ เอาลูก รับ The Lee Bercrio อ๋อ ชื่อเรือนะ Liberkio โอ้ แต่ว่านั่นเป็นเรือเก่าของคุณพ่อที่ฉันไม่อยากได้นะ ฉันจะได้เรือใหม่ไหมคะ ไม่นะ Miranda คุณพ่อของลูกต้องการให้เรือลำอื่นสำหรับธุรกิจของเขา อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่อาศัยอยู่ตามถนนเหรอ <laughs> โอเค แต่ลูกไม่ชอบชื่อว่า ลิเบอร์กิโอนะ เอาลูกไปเปลี่ยนชื่อเรือของลูกได้ตามที่ลูกจะต้องการตลอดเวลาเลยลูก โอเค อ่า ได้เรือระดับแปดเลย โอ้โห เอานี่ เทคอะมันนี่ เอา เอาเงินไป อ่า ให้เงินสมทบไปสองหมื่น ว้าว คุณเป็นแม่ที่ดีที่สุดเลยค่ะ อย่างไรก็ตาม เราจะไม่ให้ความช่วยเหลือในตอนกับลูกตอนนี้เลยนะ ลูกต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของลูกเอง เดี๋ยวก่อนนะโจฮันน่า ไม่คิดเหรอว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะ ไม่ โอเคแล้วค่ะ ฉันไม่ใช่เด็กต่อต่อไปแล้ว ฉัน จะ ดีขึ้นเมื่อออกเดินทาง กลับมาได้ตลอดเวลานะ ถ้ามีบางสิ่งที่มันยากลำบาก อ่า มิรันดาได้เรือละ ก็ออกจากบ้านไป โอ้ ลูกของเราก็ ออกไปจริงๆแล้วเหรอเนี่ย ทะเลเนี่ยมันอันตรายนะ แล้วก็ มี หลายอย่างที่ต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง อ่า แม่เขาว่ายังไง คุณแม่ก็ว่า พวกเขาว่ากันว่าถ้าคุณรัก ลูกของ คุณ คุณต้องให้เขา ท่องเที่ยว โลก กว้าง อืม บางที มันก็คงไม่เร็วเกินไปนะที่จะปล่อยให้ ลูกของเรา ได้มี ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้น ด้วยตัวของเขา แต่ยังไงก็ตาม ฉันก็ยังกังวลอยู่นะ โอเค ครับเราจัดเทริโอลงเรือแล้วก็ ออกจากเมืองแล้วครับไปที่ ท่าเรือกัน ว้าว ในที่สุด เราก็ได้ออกผจญภัย ฉันไม่อยากจะคอยเลย Miranda การแล่นเรือมันไม่ใช่แค่ เป็นการผจญภัย และเรื่อง สนุกสนานหรอกนะ พวกเราสามารถจบชีวิตจากภัยอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นได้ อ๋อ คุณก็รู้เรื่องนั้นนะ นั้นก็ต้อง ใจเย็นๆแล้วก็ต้องแน่ใจว่าเรา มีลูกเรือเพียงพอมีเสบียงก่อนที่จะออกเรือ โอเค อ่าพอเราออกทะเลแล้วก็มีฉากคุยกันนะครับ โทนิโอก็บอกว่า เอาละ ถ้าพวกเรากล้าหาญที่จะลงทะเล แต่ว่า ต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปล่ะ อ่าคุณก็รู้นะ ฉัน ต้อง ให้เรามีชื่อเสียง เกิดขึ้นจากการผจญภัย ด้วยเหตุนี้ ถ้าฉันสามารถ ได้ ยศชั้น ขุนนาง และได้ พบข้อมูลเกี่ยวกับ มิสเตอร์ ปิโต้ได้ แล้ว เราจะหาเงิน ได้ยังไงล่ะ เออ คิดดูก่อนนะ จะจะต้อง เช็คดู การเป็น ผจญภัยก็ดีนั่นแหละ แต่ว่า เราไม่สามารถ ทำโดยทุกสิ่งทุกอย่างถ้าปราศจากเงินนะ ดังนั้น เราควรจะทำยังไงต่อล่ะ นักผจญภัยสามารถได้รับเงินด้วยการ ไปคอนแทค กับผู้สนับสนุน งั้นอย่างแรกเลยเราต้อง ไป sign contract ไป ติดต่อผู้สนับสนุน ใครจะเป็นผู้สนับสนุนดีล่ะ ผู้สนับสนุนเป็นผู้รวบรวม ของต่างๆที่เกิดจากการผจญภัย ดังนั้น คนผู้นี้ก็จะ หาของหายาก ที่อยู่รอบโลกเลย อืม ฉันคิดว่า มันต้องเป็นบุคคลพิเศษเลยนะ ในโลกนี้นะ สถานการณ์ตอนนี้มีนักผจญภัยหน้าใหม่เกิดขึ้น เพราะว่า อิทธิพลความโด่งดังของ พีโต ดังนั้น สถานที่ส่วนใหญ่ก็จะปฏิเสธที่จะทำธุรกิจ กับนักผจญภัยหน้าใหม่นะ อะไรนะ หมายความว่า เขาคงไม่ให้โอกาสพวกเราเหรอ อย่างไรก็ตามฉันได้ยินว่า มี ผู้สนับสนุนอยู่ที่เมืองเนเปิล ผู้ซึ่งกำลังดู สำหรับนักผจญภัย ในระยะสั้นน่ะนะ และเขาคงไม่ได้สนใจประสบการณ์อะไรเท่าไหร่หรอก อ่า ฉันประหลาดใจที่จะรู้ว่าบางสิ่งที่มันจำเป็น ดังนั้นเราต้องไปที่เนเปิลกัน อ่า เราต้องไปที่จูริโอโนเอสเตทที่เมืองเนเปิลนะครับ